จะเทแล้วครับ อุ้มสองครับเท อุ้มแรก อุ้มสองเทแล้วครับ ทำงานนะครับเครื่องจักร จวดจวด เทลงครับสองอุ้มก็รู้นะครับสองอุ้มก็สองตันนะครับ สองอุ้มก็สองตัน สองอุ้มก็สองตันไหนแม่เอ้ยเราแค่ได้หน้าเข่าสองอุ้มยังเชื่อ เอา ไอ้เรื่องก็ได้อุ้มกัวหนึ่ง อืม เท เทแล้วครับอุ้มสอง เทแล้วระบบไฮดรอลิก เท นี่แล้ว มันได้กองเล็กๆนะครับนี่เต็มอุ้มรถ ไถนี่ อุ้มตันหนึ่งก็พันกิโลนะครับ นี่ครับดูนะครับ <laughs> ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออีกไห่หนึ่งนะครับ ยังเหลือไห่หนึ่งนะครับ ของเราลงแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับกองใหญ่เติบครับเข้าอุ้มหนึ่งนี่ครับดูครับนี่ เดินไม่รอบนะครับ นี่ ดูครับดู ถ้าออกนี่ตักข้าวนี่โอ้โห รับรองเลย <laughs> ไม่มีผิดหวังนะครับ ทำนา ปีนี้แต่เราต้องเฉลี่ยค่าลงทุนเราด้วยนะครับ ดูเราครับดูลานเราครับ เตรียมรองรับข้าวสองอุ้มกว่านะครับ ดูเลยนะครับ ดูเลยนะครับ ไหลออกเรื่อยๆๆเลยนะครับ อืม นี่นะครับหมดแล้วครับหนึ่งอุ้มหนึ่งกิโลกรัม โอเคนะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวตรงนั้นอีกนะครับเดี๋ยวนิดเดียวนะครับ เหลือนิดนึงครับ สองอุ้มกว่านะครับก็โอเค ถ้าให้นี่ก็หกสอบดิ หกสอบคิดซะสอบสอบสามร้อยเอา สอบสามร้อยหกสอบ เท่าไหร่ หกสอบสอบสามร้อยหกสามเท่าไหร่วะ หกสอง สิบสอง หกสองสิบสอง หกสามสิบแปดเออก็เป็นพันแปด เดี๋ยวมาเกี่ยวตรงนี้อีกนะครับ ไปเกี่ยวอีก